ครับสวัสดีครับผมผมยศวัฒน์กำจรพจวี นักศึกษาปริญญาโทรุ่น สิบห้า สาขายุทธศาสตร์การพัฒนา ขณะนี้ทำงานอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพ่นในตำแหน่งนายกอบตน้ำพ่นนะครับ ก็ เข้ามาเรียนสาขานี้ก็เพื่ออยากเพิ่มศาสตร์ต่างๆที่สามารถที่จะนำไปพัฒนาในอนาคตได้ครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อ พันโทศรีสวัสดิ์ดวงพรม อดีตข้าราชการทหาร ตำแหน่งสัสดีอำเภอ ประจำมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ จังหวัดอุดรธานี นักศึกษาระดับปริญญาโท สาขายุทธศาสตร์การพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้ว จะนำวิชาความรู้ไปพัฒนาปรับใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไป ครับ
สวัสดีครับ กระผมนายไมตรีกุศโล นักศึกษาปโท รุ่นที่ สิบห้า สาขายุทธศาสตร์การพัฒนา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชียงแหวสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขตสองเป็นแรงบันดาลใจอย่างยิ่งครับที่ผมเริ่มเรียนสาขานี้กับผมสามารถนำไปบูรณาการเกี่ยวกับการบริหารจัดการในสถานศึกษา และบูรณาการในการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับภาคประชาคม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลลิพัฒน์ธนปานหรือพี่ไก่นะคะ ปัจจุบันปฏิบัติงานที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขา หก ประจำจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ นักศึกษาปริญญาโทรุ่นที่ สิบห้า สาขายุทธศาสตร์การพัฒนา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวอันอบอุ่นของสาขายุทธศาสตร์การพัฒนาทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุรสิทธิ์คานเจริญ ผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้ของชุมชน เครือข่ายมหาวิทยาลัยชีวิตบ้านดุง เป็นนักศึกษาสาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนารุ่น สิบห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สาขายุทธศาสตร์การพัฒนายินดีต้อนรับทุกท่านครับ เราเปรียบเสมือนเป็นเสนาธิการของการพัฒนาจังหวัดอุดรธานี
สวัสดีค่ะ ชื่อเกตการศรีพันธ์นะคะ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ แล้วก็เป็นนักศึกษาปริญญาโทนะคะ คณะสาขายุทธศาสตร์การพัฒนานะคะ ก็ขออ่าเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาศึกษาในคณะนี้ ไม่ต้องกลัวค่ะ ยังไงแล้วทุกๆคนอาจารย์เป็นกำลังใจให้และคอยแนะนำเป็นอย่างดีค่ะ สู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐนันท์พิสิทธพงศ์นะคะ พนักงานพัฒนากองทุนหมู่บ้าน สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขา หก ค่ะ รับผิดชอบจังหวัดสกลนครนะคะ ดิฉันคิดว่ายิ่งเรียนยิ่งได้ความรู้นะคะ เอามาพัฒนางานของตัวเองค่ะ สู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสาธิตาสิมงามค่ะ หรือเรียกเล่นๆว่าเป็ดน้อยก็ได้นะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สำนักงานศึกษาธิการภาคสิบ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาค่ะ ก็ยินดีต้อนรับรุ่นน้องทุกท่านนะคะ ซึ่งก็ความแตกต่างเรามีอยู่ทุกที่ แต่ความแตกต่างที่อยู่ที่สาขายุทธศาสตร์การพัฒนานี้ เป็นความแตกต่างที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ ยินดีต้อนรับอีกครั้ง และก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกันพรธรรมสมบัติ เป็นนักศึกษาปริญญาโทรุ่นที่ สิบห้า สาขายุทธศาสตร์การพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปัจจุบันทำงานที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขา หก รับผิดชอบจังหวัดสกลนคร ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ครอบครัวยุทธศาสตร์การพัฒนาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมลไขมีเพชร ปัจจุบันทำงานที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาหกอุดรธานีค่ะ ตำแหน่งพนักงานพัฒนากองทุนหมู่บ้านชำนาญการประจำจังหวัดเลย ที่เลือกเรียนยุทธศาสตร์การพัฒนา เพราะว่าในการทำงานหรือว่าการดำรงชีวิตปัจจุบัน หากจะประสบผลสำเร็จเราต้องมียุทธศาสตร์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ครอบครัวยุทธศาสตร์การพัฒนาค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเทวาสงวนนาม สถานที่ทำงานนะครับ อยู่ที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ สาขาหก อุดรธานี ตำแหน่งพนักงานปฏิบัติการประชารัฐ ปัจจุบันนะครับศึกษาชั้นปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สาขายุทธศาสตร์การพัฒนารุ่นที่ สิบห้า ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายสรัญญพงษ์คำแพง ปัจจุบันทำงานที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาหก รับผิดชอบงานในเรื่องของคดีความ กฎหมาย และไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของชุมชน มาเรียนยุทธศาสตร์ยิ่งทำให้รู้ว่ามีประโยชน์มากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดารณีพานโนนะคะ ปัจจุบันทำงานที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติค่ะ ตำแหน่งพนักงานพัฒนากองทุนหมู่บ้าน รับผิดชอบจังหวัดอุดรธานีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
เรียนชิวๆง่ายๆไม่กดดันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสุภาพรมาพนา เป็นนักศึกษาปริญญาโทรุ่นที่ สิบห้า สาขายุทธศาสตร์การพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขา หก ค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านสู่ครอบครัวยุทธศาสตร์การพัฒนาค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริรัตน์ วันธานี ชื่อเล่นชื่อชมพู่นะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขา หก ตำแหน่งพนักงานปฏิบัติการประชารัฐประจำจังหวัดบึงกาฬค่ะ ดิฉันเป็นนักศึกษาปริญญาโทรุ่นที่ สิบห้า สาขายุทธศาสตร์การพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ขอยินดีต้อนรับกับนักศึกษาปริญญาโทรุ่นที่ สิบหก ด้วยนะคะ